ฟุตบอลถ้วยลีกคัพถือเป็นโปรแกรมเปิดโอกาสให้บรรดาดาวรุ่งตัวสำรองได้ลงมาโชว์ผลงานเคาะสนิม ส่วนผู้จัดการทีมก็จะได้สลับหมุนเวียน rotation นักเตะไปในตัวครับ และเกมลีกคัพระหว่างเบรนท์ฟอร์ดกับอาร์เซนอลเมื่อวัน สอง วันก่อน ก็ถือเป็นอีกครั้งที่ทีมเยือนเลือกเปลี่ยน line up เกือบทั้งชุดจากแมตช์ล่าสุด โดย สิบเอ็ด ตัวจริงส่วนใหญ่ล้วนเป็นนักเตะสำรองและดาวรุ่งยกทีม หนึ่งในนั้นคือชาวเซโก้จูเนียร์ปีกลูกหม้อจากอะคาเดมี่วัย สิบเก้า ปี ผู้ได้โอกาสประเดิมสนามกับทีมชุดใหญ่ครั้งแรกในชีวิตสำหรับเซโก้เด็กคนนี้ย้ายมาอยู่กับอาร์เซนอลตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ณ วันนั้นน้องมันเพิ่งจะ สิบเอ็ด ขวบ ทว่าช่วงเวลา เจ็ดแปด ปีกับปืนใหญ่ กราฟอาชีพของเจ้าหนูนี่ก็พัฒนายกระดับอย่างต่อเนื่องครับ ปี สองพันยี่สิบ ถูกดันจากทีมเยาวชนขึ้น ยู สิบแปด สองฤดูกาลให้หลังก้าวขึ้นมาเล่นกับ ยู ยี่สิบเอ็ด กระทั่งล่าสุดเซโก้ถูกเรียกขึ้นมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่ ก่อนที่มิเกลอาร์เตต้าจะให้โอกาสประเดิมแมตช์แรกเกมบุกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดโปรแกรมลีกคัพตัดภาพไปเกมวันนั้น ชาวเซโก้จูเนียร์สวมเสื้อหมายเลข เจ็ดสิบเอ็ด ลงเล่นเป็นปีกขวา โอเคอาจจะยังไม่มีผลงานเป็นชิ้นอัน และน้องมันก็ยังดูตื่นเต้นตามประสาดาวรุ่ง หากแต่เซโก้ก็มีส่วนตามบี้ไล่ press แนวรับเจ้าบ้าน จนคู่แข่งจ่ายคืนหลังพลาดนำมาสู่ประตูขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ท้ายที่สุดหลังได้โอกาสโชว์ฟอร์ม หกสิบแปด นาที อาร์เตต้าก็ตัดสินใจถอดเซโก้ออกมาพัก พร้อมกับส่งกาเบรียลเชซุสลงไปเล่นแทนสุดท้ายแล้วเกมที่ Gtech Community Stadium อาร์เซนอลบุกไปเอาชนะเบรนท์ฟอร์ด หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ พวกเขาตีตั๋วผ่านเข้ารอบ สี่ ตามเป้า เอาล่ะจากความเป็นไปในเกม ตัดกลับมายังชาวเซโก้จูเนียร์หลังโดนเปลี่ยนตัวตั้งแต่นาที หกสิบแปด สำหรับเด็กคนนี้ทุกอย่างน่าจะจบตั้งแต่ตรงนั้นใช่ไหมทว่าช้าก่อนครับ เพราะอีกฝั่งมุมสนาม กลับเกิดโมเมนต์น่าประทับใจขึ้นระหว่างชาวเซโก้กับมาร์ตินโอเดการ์ดเรื่องของเรื่องคือช่วงจังหวะที่นักเตะอาร์เซนอลกำลังเดินขอบคุณแฟนบอลบนสแตนตามปกติ กัปตันปืนใหญ่ก็ถือโอกาสผลักเซโก้เข้าไปหาเดอะกันเนอร์ส อารมณ์ประมาณว่าเจ้าหนูนี่เพิ่งประเดิมสนามกับทีมชุดใหญ่ ยังไงก็ปรบมือเป็นกำลังใจให้น้องผมหน่อยนะ ถ้าสังเกตทันทีที่ได้รับเสียงปรบมือจากแฟนบอล รอยยิ้มบนใบหน้าของเซโก้ก็ดูผ่อนคลายลดความประหม่าลงไปได้เยอะสำหรับโอเดการ์ดก่อนจะสวมปลอกแขนเดินนำเพื่อนร่วมทีมอย่างทุกวันนี้ เขาเองก็เคยผ่านการประเดิมสนามนัดแรก จุดที่ดาวรุ่งทุกคนต้องเจอมาก่อน แน่นอนว่าโอเดการ์ดย่อมเข้าใจหัวอกเซโก้ดีว่าเกมแรก มักเต็มไปด้วยความตื่นเต้น บรรยากาศสุดกดดันเสมอ เพราะงั้นเพื่อให้แน่ใจว่านักเตะรุ่นน้อง จะได้รับประสบการณ์สุดพิเศษจากเกมทางการแมตช์แรกในชีวิตการพาเจ้าหนูเซโก้ไปให้เดอะกันเนอร์สโอบกอดหลังจบเกม ก็ถือเป็นโมเมนต์ที่กัปตันอาร์เซนอลคนนี้จะมอบให้ดาวรุ่งคนหนึ่งได้แล้วครับ นี่แหละกัปตันของเรา มาตินคือผู้นำตัวจริง อาร์เซนอลโชคดีที่มีเขา คลาสของโอเดการ์ดตอกย้ำว่าอาร์เตต้าไว้ใจมอบปลอกแขนไม่ผิดคน ถ้าผมเป็นเซโก้และมีกัปตันทีมแบบโอเดการ์ดผมคงรักกัปตันคนนี้ตายเลยล่ะทั้งหมดคือความเห็นบางส่วนที่แฟนบอลในโซเชียลคอมเมนต์ถึงเหตุการณ์ระหว่างมาร์ตินโอเดการ์ดและชาวเซโก้จูเนียร์จะว่าไปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ำคืนนั้นทำให้ย้อนนึกถึงคำพูดของกาเบรียลเชซุสที่ครั้งหนึ่งเคยกล่าวถึงโอเดการ์ดว่ามาร์ตินน่ะดูเป็นคนเงียบๆไม่ค่อยพูด แต่เขาพยายามช่วยเหลือทุกคนอยู่เสมอ ถึงวันนี้ชัดเจนแล้วว่าคำกล่าวของเชซุสไม่ใช่เรื่องเกินจริงเลยครับ